ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เรามาจะมาแนะนำวิธีการ ลบ folder บน Google Drive นะครับว่ามันจะมีวิธีการลบ folder ยังไงบ้างนะครับ มีวิธีการง่ายๆ นะครับ ให้พวกเราคลิกที่ folder ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่า เราต้องการจะลบ folder ไหน บน Google Drive เราสามารถเลือกได้นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วก็เลือกนำออก นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกนำออกนะครับ มาดูวิธีการนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก นำออกครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งนะครับ คลิก ที่ folder ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ถังขยะครับ เหมือนกันเป็นวิธีการเดียวกันนะครับ คลิกปุ๊บ เสร็จแล้ว folder ย้ายไปที่ถังขยะแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ต่อมา มาดูวิธีที่สองก็คือคลิกขวา คลิกที่ folder ที่เราต้องการก่อนนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงิน อ่าบ่งบอกเป็นการเลือก อ่าบ่งบอกเราคลิก หนึ่งครั้งบ่งบอกเป็นการเลือกว่า เราต้องการจะทำกระทำกับ folder นี้นะ คลิกขวาแล้วก็เลือก นำออกครับ อ่าเลือกนำออกนะครับ เสร็จแล้ว folder นี้ก็จะหายไปบน Google Drive ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กด ติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ